ว่าด้วยเรื่องผู้มีตาลอกแลก คำว่าภิกษุไม่พึงเป็นผู้มีตาลอกแลก อธิบายว่าภิกษุเป็นผู้มีตาลอกแลกเป็นอย่างไร ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีตาลอกแลก คือเป็นผู้ประกอบด้วยความเป็นคนมีตาลอกแลกด้วยคิดว่า รูปที่ยังไม่เคยดูเราควรดูรูปที่เราดูแล้วควรผ่านไปเลย จึงเป็นผู้ขวนขวาย การเที่ยวนาน และการเที่ยวไปไม่แน่นอน จากอารามหนึ่งไปสู่อีกอารามหนึ่ง จากอุทยานหนึ่งไปสู่อีกอุทยานหนึ่ง จากบ้านหนึ่งไปสู่อีกบ้านหนึ่ง จากนิคมหนึ่งไปสู่อีกนิคมหนึ่ง จากนครหนึ่งไปสู่อีกนครหนึ่ง จากรัฐหนึ่งไปสู่อีกรัฐหนึ่ง จากชนบทประเทศหนึ่งไปสู่อีกประเทศหนึ่ง เพื่อดูรูปภิกษุชื่อว่าเป็นผู้มีตาลอกแลกเป็นอย่างนี้บ้าง อีกนายหนึ่งภิกษุเข้าสู่ละแวกบ้านเดินไปตามถนนไม่สำรวม เดินมองช้างมองม้ามองรถมองพลเดินเท้า มองสตรีมองบุรุษมองเด็กชายมองเด็กหญิง มองร้านตลาด มองหน้ามุกเรือน มองข้างบนมองข้างล่าง มองทิศน้อยทิศใหญ่ ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้มีตาลอกแลกเป็นอย่างนี้บ้าง อีกนายหนึ่ง ภิกษุเห็นรูปทางตาแล้ว เป็นผู้รวบถือเป็นผู้แยกถืออวัยวะส่วนต่างๆย่อมไม่ปฏิบัติเพื่อสำรวมจักขุนทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วจะเป็นเหตุให้บาปอกุศลธรรม คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ ย่อมไม่รักษาจักขุนทรีย์ ย่อมไม่ถึงความสำรวมในจักขุนทรีย์ ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้มีตาลอกแลกเป็นอย่างนี้บ้าง อีกนายหนึ่งภิกษุเป็นผู้ขวนขวายดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศลเห็นปานนี้ เหมือนสมณพราหมณ์ผู้เจริญบางพวกบริโภคอาหารที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังขวนขวายดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศลเห็นปานนี้อยู่ คือการฟ้อน การขับร้องการประโคมดนตรีการดูมหรสพ การเล่านิทานการเล่นปรบมือ การเล่นปลุกผีการเล่นตีกลองการสร้างฉากบ้านเมืองให้สวยงาม การละเล่นของคนจันทาน การเล่นกระดานหก การละเล่นหน้าศพ การแข่งขันชนช้าง การแข่งชนช้างการแข่งม้าการแข่งชนกระบือการแข่งชนโคการแข่งชนแพะ การแข่งชนแกะ การแข่งชนไก่ การแข่งชนนกกระทา การรำกระบี่กระบอง การชกมวย มวยปล้ำการรบการตรวจพลสวนสนามการจัดกระบวนทัพ ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้มีตาลอกแลกเป็นอย่างนี้บ้าง ภิกษุไม่เป็นผู้มีตาลอกแลกเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เข้าสู่ละแวกบ้านเดินทางไปตามถนน ก็เดินอย่างสำรวม ไม่มองช้างไม่มองม้า ไม่มองรถไม่มองพลเดินเท้า ไม่มองสตรีไม่มองบุรุษ ไม่มองเด็กชายไม่มองเด็กหญิง ไม่มองร้านตลาดไม่มองหน้ามุกเรือนไม่มองสูงไม่มองต่ำ ไม่มองทิศน้อยทิศใหญ่ ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้มีตาไม่ลอกแลกเป็นอย่างนี้บ้าง อีกนัยหนึ่งภิกษุผู้เห็นรูปทางตาแล้ว ไม่รวบถือไม่แยกถือย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมจักขุนทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วก็จะเป็นเหตุให้บาปอกุศลธรรมหรืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ ย่อมรักษาจักขุนทรีย์ ถึงความสำรวมในจักขุนทรีย์ ภิกษุชื่อว่าไม่เป็นผู้มีตาลอกแลกเป็นอย่างนี้บ้าง อีกนัยหนึ่งภิกษุเป็นผู้งดเว้นจากความขวนขวายในการดูการละเล่น อันเป็นข้าศึกแก่กุศลเห็นปานนี้ เหมือนอย่างสมณพราหมณ์ผู้เจริญบางพวกบริโภคอาหารที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ก็ไม่พากันขวนขวายดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศลเห็นปานนี้อยู่ คือการฟ้อนการขับร้องการประโคมดนตรีการดูมหรสพ การเล่านิทาน ภิกษุชื่อว่าไม่เป็นผู้มีตาลอกแลกเป็นอย่างนี้บ้าง คำว่าภิกษุไม่พึงเป็นผู้มีตาลอกแลกอธิบายว่าพึงละบรรเทาทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีกซึ่งความเป็นผู้มีตาลอกแลก คือพึงเป็นผู้งด งดเว้นเว้นขาดออกสลัดออกหลุดพ้นไม่เกี่ยวข้องกับความเป็นผู้มีตาลอกแลก มีใจเป็นอิสระจากกิเลสอยู่รวมความว่าภิกษุไม่พึงเป็นผู้มีตาลอกแลก คำว่าพึงป้องกันหูมิให้ได้ยินคามกถา อธิบายว่า เดรัจฉานกถาสามสิบสองอย่าง ตรัสเรียกว่าคามกถา คือเรื่องพระราชา เรื่องโจร เรื่องมหาอมาตย์ เรื่องกองทัพ เรื่องภัย เรื่องการรบ เรื่องข้าว เรื่องน้ำ เรื่องผ้า เรื่องยาน เรื่องที่นอน เรื่องระเบียบดอกไม้ เรื่องของหอม เรื่องญาติ เรื่องบ้าน เรื่องนิคม เรื่องเมือง เรื่องชนบท เรื่องสตรี เรื่องบุรุษ เรื่องคนกล้าหาญ เรื่องตรอก เรื่องท่าน้ำ เรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้ว เรื่องเบ็ดเตล็ด เรื่องโลก เรื่องทะเล เรื่องความเจริญและความเสื่อม คำว่าพึงป้องกันหูมิให้ได้ยินคำกถา อธิบายว่า พึงป้องกัน คือห้าม กั้น รักษา คุ้มครอง ปิด ตัดขาดหูมิให้ได้ยินคำกถา รวมความว่าพึงป้องกันหูมิให้ได้ยินคำกถา คำว่ารสในคำว่าไม่พึงติดในรสได้แก่ รสจากราก รสจากลำต้น รสจากเปลือก รสจากใบ รสจากดอก รสจากผล รสเปรี้ยว รสหวาน รสขม รสเผ็ด รสเค็ม รสปลา รสเฟื่อน รสฝาด รสอร่อย รสไม่อร่อย รสเย็น รสร้อน สมณพราหมณ์บางพวกยินดีในรส สมณพราหมณ์เหล่านั้น เที่ยวแสวงหารสเลิศด้วยปลายลิ้น ได้รสเปรี้ยวแล้วแสวงหารสไม่เปรี้ยว ได้รสไม่เปรี้ยวแล้วแสวงหารสเปรี้ยว ได้ของเย็นแล้วแสวงหาของร้อน ได้ของร้อนแล้วแสวงหาของเย็น สมณพราหมณ์เหล่านั้นได้รสใดๆแล้ว ก็ไม่ยินดีในรสนั้นๆ ยังแสวงหารสอื่นๆต่อไปอีก เป็นผู้กำหนัดยินดีติดใจสยบหมกมุ่นเกาะติด เกี่ยวพัน พัวพันในรสที่ชอบใจ ตัณหาในรสภิกษุใดละได้แล้ว ตัดขาดได้แล้ว เผาด้วยไฟคือยาแล้ว ภิกษุนั้นพิจารณาแล้วโดยแยบคาย จึงฉันอาหาร ไม่ใช่เพื่อเล่น ไม่ใช่เพื่อมัวเมา ไม่ใช่เพื่อตกแต่ง ไม่ใช่เพื่อประดับ แต่ฉันเพียงเพื่อให้ร่างกายนี้ดำรงอยู่ เพื่อให้ร่างกายนี้ดำเนินไปได้ เพื่อขจัดความลำบาก เพื่ออนุเคราะห์แก่พรหมจรรย์อย่างเดียวเท่านั้น ด้วยตั้งใจว่า และอยู่สบายได้ด้วยวิธีการอย่างนี้ คนทาแผลเพียงเพื่อปลูกเนื้อเยื่อ หยอดเพลาเพียงเพื่อจะขนภาระไป หรือกินอาหารที่ปรุงจากเนื้อบุตรเพียงเพื่อจะเดินทางออกจากทางกันดารให้พ้นเท่านั้น ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน พิจารณาโดยแยบคายแล้ว ฉันอาหารมิใช่เพื่อเล่น ความไม่มีโทษและอยู่สบายได้ด้วยวิธีการอย่างนี้ ย่อมละบรรเทาทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีกซึ่งตัณหาในรส เป็นผู้งดแล้ว งดเว้นแล้วเว้นขาดแล้ว ออกแล้วสลัดออกแล้วหลุดพ้นแล้วไม่เกี่ยวข้องแล้วกับตัณหาในรส มีใจเป็นอิสระจากกิเลสอยู่รวมความว่าไม่พึงติดใจในรส คำว่าและไม่พึงยึดถืออะไรอะไรในโลกว่าเป็นของเรา อธิบายว่า คำว่าความยึดถือว่าเป็นของเรา ได้แก่ ความยึดถือว่าเป็นของเราสองอย่างคือหนึ่ง ความยึดถือว่าเป็นของเราด้วยอำนาจตัณหา สอง ความยึดถือว่าเป็นของเรา ด้วยอำนาจทิฏฐิ นี้ชื่อว่าความยึดถือว่าเป็นของเราด้วยอำนาจตัณหา นี้ชื่อว่าความยึดถือว่าเป็นของเราด้วยอำนาจทิฏฐิ ภิกษุละความยึดถือว่าเป็นของเราด้วยอำนาจตัณหาได้แล้วสลัดทิ้งความยึดถือว่าเป็นของเราด้วยอำนาจทิฏฐิได้แล้ว ไม่พึงยึดถือคือไม่ยึด ไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น ตาว่าเป็นของเรา ไม่ถือมั่นหูจมูกลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะตระกูลหมู่คณะ อาวาสลาภยศสรรเสริญสุขจีวรบิณฑบาต เสนาสนะ คิลนะปัจจัยเภสัชบริขาร กามธาตุ รูปธาตุอรูปธาตุ กามภพ รูปภพอรูปภพ อสัญญาภพ เนวสัญญานาสัญญาภพ เอกโวการภพ จตุโวการภพ ปัจจโวการภพ อดีตอนาคต ปัจจุบันว่าเป็นของเรา ไม่พึงยึดถือคือไม่ยึดไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น รูปที่เห็นเสียงที่ได้ยินกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่รับรู้ ธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งว่าเป็นของเรา คำว่าอะไรอะไรได้แก่อะไรที่เป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณ คำว่าในโลกได้แก่ในอบายโลก อายตนะโลกรวมความว่า และไม่พึงยึดถืออะไรอะไรในโลกว่าเป็นของเรา ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่า ภิกษุไม่พึงเป็นผู้มีตาลอกแลก พึงป้องกันหูมิให้ได้ยินคำกถา ไม่พึงติดใจในรส และไม่พึงยึดถืออะไรอะไรในโลกว่าเป็นของเรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า เมื่อใดภิกษุถูกผัสสะกระทบ เมื่อนั้นเธอก็ไม่พึงทำความคล่ำครวญไปในที่ไหนๆ ไม่พึงคาดหวังพบและไม่พึงกระสับกระส่ายในเพราะอารมณ์ที่น่ากลัว